อ้ยดีเลย
โอ
ครับ มัน้เป็นมานานแล้วครับ
อืม
เออ
ผมเมียนก็แล้วตาจังอ่ะบุญปรำ
ตื้นตัน
มึนมึนยา
สนามจะได้เลยมุนอยู่เลย
ตื้นตันใจเลย
สองปีเต็มๆเลยครับสองปีกว่าอีกด้วยนะ
เมน
จะบอก
อืม
เต้ปีเดิม
มึน
อย่าเกินใจใจเมียนเองไปที่น้องมา
ใครถามผมว่าเป็นยังไงลุงโอ้ยมันมึนชากูจะบอกยังไงเนาะ
ไปที่มามาวิชาเออเนี่ย
จับอะไรก็ไม่ได้ใส่กระดุมเสื้อนี่ก็ใส่ไม่ได้ครับ
วิชาตะลุทับเชียง
อืม
มันมึน
ไปชีเลือดคุยบ้านที่เท้าเท้าก็ต้องสะดุ้งเจิงกันเลย
โอ้นี่นะลงเล็บนี่ครับ มึน ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
โอ้โฮ
มันไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่โอ้ย
มีคนเดินไม่ได้เลยเนี่ย
จับอะไรไม่ได้เลย
นี่เอาไม้เท้ามาใช่ไหม
ครับไม้เท้าทิ้งแล้ว
ทิ้งแล้ว
ทิ้งละ
ไม่ได้มาครับ
วันแรกเป็นยังไงวันแรก
วันแรกครับ ก็มัน โล่งครับ
เออ
เอาไปตาทิ้งเลย
ครับ
ก่อนก่อนที่มาเป่าอาการเป็นอะไรมา
ก็เพราะ โอ้ก็มึนชานี่แหละครับ
เออ
ปวดหลัง ก็เลยหายก็เลยเดินก็ ถือไม้กันเท้าถ้าไม่ทันแล้วก็ไปไม่ได้ครับมันจะล้ม
เออ
ทีนี้มันแข็งเลยครับ
เพื่อความกระบาลจ้า
ก็เลยผมทิ้ง ไม่เอามาเดิน
พอเป่าแล้วเป็นยังไงทีนี้พอเป่าแล้ว
เป่าแล้วก็มันก็นั่นแหละมันก็เดินได้
อืม
ไม่เท้าทิ้งเลย
มาเช้าถึงเลยครับ
ต้องโทรเมียนมีผู้ใหญ่
โอ้โฮ
ผมก็เลยเชื่อเหมือนกันครับ
เหลือเชื่อไหม
ผม กับเหลือเชื่อว่าผมจะเดินได้ไหม
โอ้
เออ
อืม
ก็เลยเนี่ยมาเป่า วันนั้นมาตื่นขึ้นลุกได้
อืม โอ้ โอ้ไม่เชื่อเนาะ
ครับ น่าเชื่อเลยครับ
โอ้โฮ
เจ้าเธอกับมุยกับกันหมูกับกุยลิตี
ก็เป็นอะไรมากรอกจากองค์องค์เองเงาไปเรื่องได้เรื่องเจื้องบาดเบียดปึ๊ก
อืม
โอ้
เออปวดเอวชื่อจังแก สน ในไปบาดชื่อให้จังแกน้องนี่ที่บึกเจื้อง นั่นก็เริ่มบาดเลยค่อยๆหาย
อืม
เริ่มได้ไปเดิมไปเดิมนู่นทวนกระดุก
เด็กกิจการโอ้ยจุเลยจ้ะ
บาดได้สกัดทุกเลยบาด
จ้า
โอ้
ทวนได้ทวนเจื้องอันนี้เป็นตรา
นี่ของนายเขาเนี่ยเนี่ยตาเนี่ยนี่ของตาเนี่ย
มันเบา มันค่อยเบาไปเรื่อย
นี่ของนาย
เด็กสมอเองก็อยู่
ๆบาด
จ้า
ก็สองปีแล้วเนาะเต็มๆ
ยังดื้อเลย
อุ้ยเด็กก็ต้องปีตาก็นู่นตี
เป็นมาสองปีเลยเหรอ
ครับ
โอ้
แล้วตอนนี้มาเป่า สอง วันเนาะ
สามวันวันนี้ครับ
สามวันนี้
ครับ
แม่
อาการดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็อาการดีกับผมถือว่ามันแปดสิบเก้าสิบพุ่นแหละครับ
โอ้
โอ
เพราะว่าข้นาดทิ้งไม้กันเท่าผมว่ามันเก้าสิบเลยแหละครับ
เออ
ค่อยเดินแต่คืนนี้ ที่เป่าตามวันนี้พรุ่งนี้จะเป็นยังไงผมคิดว่ามันต้องดีครับต้องเดินได้ครับ
อืม อื้อฮือ
อืมก็หายเลย
ครับ
เนอะ
มันต้องหาย
โอ้ สุดยอดเลยสาธุนะคะคุณพ่อนะ
ผม ครับสาธุครับ
โอ้ยดีเลย
โอ้นี่นะลงเล็บนี่ครับ
ชีเลือดคุยบ้านที่เท้าเท้าก็ต้องสะดุ้งเจิงกันเลย
มึน
จ้าหมอจะ
อันนี้อันนี้มันเบาครับ
บังเกิด
โอ้
อืม
กระดูกจับเส้นบาดเต้
ตัวก็เบา
เนาะ
หมอลำ
อืม
ครับ
เจ๊ กีตาวิธีก็เท้าเท้า
ไม่เชื่อต้องเชื่อเนาะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
โอ้
อืม
โอ้
ตากับวันนั้นก็มัวมืด พอตัดแจ้งแจ้ง
เบิดไงจะดาวตามือละมือโอ้ยมันเคยอยู่ไหมเนี่ย
ไม่เหมือนแต่ก่อน โอ้ครับแจ้งครับแจ้ง
จ้า
นี่ผมก็เลยเชื่อกันแต่ก่อนนี่น้ำตาไหลได้มันมั่วมันมืด
จ้าจ้อย
บานั่นแหละครับ คือหมอกตอนเช้านั่นแหละครับ แล้วก็ มือก็ขยี้ขยี้ไป นี้มันเบาแล้วมันเบาตัว
โอ้ดีใจด้วยเด้อ
ครับครับ